อิสยาห์บทที่ สี่สิบสี่ แต่บัดนี้จงฟังเถิด ยาโคบ ผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อิสราเอล ผู้ซึ่งเราได้เลือกสรรไว้ นี่คือพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงปั้นเจ้า ผู้ทรงสร้างเจ้าไว้ในครรภ์ ผู้จะทรงช่วยเหลือเจ้าตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย ยาโคบ ผู้รับใช้ของเรา เยชูรูน ซึ่งเราได้เลือกสรรไว้ เพราะเราจะเทน้ำลงบนดินที่แตกระแหง ให้มีธารน้ำบนพื้นดินที่แห้งผาก เราจะเทวิญญาณของเราลงเหนือวงวานของเจ้า และเทพรของเราให้ลูกหลานของเจ้า พวกเขาจะงอกงามเหมือนหญ้าในทุ่งกว้าง เหมือนต้นปอ ปลาริมธารน้ำ เหมือนต้นปอปลา ริมธารน้ำ คนหนึ่งจะพูดขึ้นว่า ฉันเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า อีกคนหนึ่งจะเรียกตัวเองตามชื่อของยาโคบ ส่วนอีกคนจะเขียนที่มือของตนว่า เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจะใช้ชื่ออิสราเอล พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นองค์กษัตริย์และพระผู้ไถ่ของอิสราเอล พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนี้ว่า เราเป็นปฐมและอวสาน นอกเหนือจากเราแล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ใครเล่าเสมอเหมือนเรา ให้เขาประกาศออกมา ให้เขาประกาศและแจกแจงต่อหน้าเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นับตั้งแต่เราสถาปนาประชากรเก่าแก่ของเรา และจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ให้เขาพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่ากลัวเลย อย่าสั่นสะท้าน เราไม่ได้ประกาศเรื่องนี้และทำนายไว้ เมื่อนานมาแล้วหรอกหรือ เจ้าเป็นพยานของเรา มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราหรือ ไม่มีเลย ไม่มีพระศิลาอื่นใดอีก เราไม่รู้จักสักองค์เดียว บรรดาผู้ที่ทำรูปเคารพก็ไร้ค่า สิ่งต่างๆที่เขาเทิดทูนก็เปล่าประโยชน์ บรรดาผู้ออกรับแทนพวกเขาก็ตาบอด พวกเขาโง่เขลาและต้องอับอาย ใครปั้นเทวรูป ใครหล่อรูปเคารพ ซึ่งไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ตน เขากับพรรคพวกจะต้องอัปยศอดสู ช่างฝีมือก็เป็นแค่มนุษย์ ให้พวกเขามาชุมนุมกัน ยืนอยู่ในที่ของตน พวกเขาจะถูกทำให้ตกลงไปในความสยดสยองและความเสื่อมเสีย ช่างเหล็กหยิบเครื่องมือง่วนอยู่กับรูปเคารพในเตาเผา เขาใช้ค้อนแต่งเทวรูปทุบสุดกำลังแขน เขาหิวและหมดกำลัง เขาไม่ได้ดื่มน้ำและหมดแรง ช่างไม้ขึงเชือกวัดทำโครงสร้างหยาบๆ ใช้กบใส เอาวงเวียนขีด แต่งให้เป็นรูปคน มีลักษณะงามครบถ้วนอย่างมนุษย์ ให้อยู่ในสถานบูชา เขาโค่นสนชีด้าลง บางทีก็ใช้สนไซเปรสหรือต้นโอ๊ก เขาปล่อยให้มันโตขึ้นท่ามกลางต้นไม้ในป่า บางทีก็ปลูกสนและฝนทำให้มันเติบโตขึ้น มันเป็นฟืนให้คนเผา บางส่วนเขานำมาใช้ผิงกาย เขาจุดไฟปิ้งขนมปัง แต่ที่เหลือจากนั้นก็เอามาตกแต่งเป็นเทพเจ้าและนมัสการมัน เขาสร้างให้เป็นรูปเคารพและก้มกราบมัน เขาใช้ไม้ครึ่งหนึ่งก่อไฟเตรียมอาหาร ย่างเนื้อกินจนอิ่ม ทั้งใช้ผิงกายและพูดว่า เออ อุ่นดี ข้าเห็นไฟแล้ว ส่วนที่เหลือเขาใช้ทำเทวรูป เป็นรูปเคารพของเขา แล้วเขาก็หมอบกราบนมัสการมัน เขาอธิษฐานต่อมันว่า ช่วยลูกด้วย เทพเจ้าของลูก พวกเขาไม่รู้ประสีประสา ไม่เข้าใจอะไร ตาของเขาถูกปิดจึงมองไม่เห็น ใจของเขาก็ถูกบังจึงไม่อาจเข้าใจ ไม่มีใครหยุดเพื่อคิด ไม่มีใครรู้หรือเข้าใจที่จะพิเคราะห์ว่า เราใช้ไม้ครึ่งหนึ่งทำฟืน เราปิ้งขนมปังบนถ่านไม้ เราย่างเนื้อกิน ควรหรือที่เราจะเอาไม้ส่วนที่เหลือมาทำสิ่งที่น่าเกลียดชัง ควรหรือที่เราจะหมอบกราบลงตรงหน้าท่อนไม้ เขายังชีพด้วยขี้เถ้า จิตใจที่ลุ่มหลงนำเขาหลงเจิ่นไป เขาไม่อาจช่วยเหลือตัวเองหรือพูดว่า สิ่งที่อยู่ในมือขวาของเรานี้ เป็นสิ่งหลอกลวงไม่ใช่หรือ ยาโคบเอ๋ย จงจดจำสิ่งเหล่านี้ อิสราเอลเอ๋ย พระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้สร้างเจ้ามา เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา อิสราเอลเอ๋ย เราจะไม่ลืมเจ้า เราได้กวาดล้างการละเมิดของเจ้าออกไปเหมือนเมฆ ได้ลบล้างบาปของเจ้าเหมือนหมอกยามเช้า จงกลับมาหาเรา เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว ฟ้าสวรรค์เอ๋ยจงร้องเพลงด้วยความยินดี เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำการนี้ โลกเอ๋ยจงโห่ร้องให้กึกก้อง จงร้องเพลง จงร้องเพลงเถิด ภูเขาทั้งหลาย ทั้งป่าไม้และพฤกษ์ไพรทั้งปวง เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่ยาโคบแล้ว พระองค์ทรงสำแดงพระเกียรติสิริในอิสราเอล พระยาเวห์ พระผู้ไถ่ของเจ้า ผู้ได้ทรงปั้นเจ้าในครรภ์มารดาตรัสดังนี้ว่า เราคือพระยาเวห์ ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง เราแต่ผู้เดียวคลี่ฟ้าสวรรค์ออกมา เราเองเป็นผู้กางแผ่นดินโลกออก ผู้ทรงทำลายหมายสำคัญของผู้เผยพระวจนะเท็จ และทำให้นักทำนายกลายเป็นคนโง่เขลา ผู้ทรงคว่ำความรู้ของคนฉลาด และทรงเปลี่ยนมันเป็นสิ่งไร้สาระ ผู้ประทานถ้อยคำแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ และให้การคาดคะเนต่างๆของทูตของพระองค์กลายเป็นจริง ผู้ทรงกล่าวถึงเยรูซาเล็มว่าจะไม่มีผู้อยู่อาศัย ทรงกล่าวถึงเมืองต่างๆของยูดาห์ว่าจะถูกสร้างขึ้น และทรงกล่าวถึงความหายนะของพวกเขาว่าเราจะฟื้นฟูขึ้นใหม่ ผู้ทรงกล่าวกับห้วงน้ำลึกว่าจงแห้งไป และเราจะทำให้สายธารทั้งหลายของเจ้าแห้งเหือด ผู้ทรงกล่าวถึงไซรัสว่าเขาเป็นคนเลี้ยงแกะของเรา และจะทำทุกสิ่งให้สำเร็จตามที่เราพอใจ เขาจะกล่าวถึงเยรูซาเล็มว่าให้สร้างมันขึ้นใหม่ และกล่าวถึงพระวิหารว่าให้วางรากฐานของมัน